ห่อหมกปลาตะเพียน อันดับแรกเราทำความสะอาดปลาแล้วก็ตัดเป็นชิ้นวันนี้เราใส่ปลาตะเพียนสามตัวซื้อมาห้าสิบบาทนะครับทำแล้วก็ฝักฝักฝักให้ละเอียดเลยนะครับตามด้วยพริกนะครับใส่เนื้อปลานะครับที่เราตำไว้ละเอียดแล้วใส่ครกตำนะครับตำให้พอประมาณนะครับแล้วเราเริ่มใส่ผักกันเลยครับเราใส่ต้นหอมนะครับแล้วก็ตามด้วยนะครับใส่ต้นหอมแล้วตามด้วยดอกแคนะครับ
อืม
ดอกแคเราเก็บเอาอยู่หน้าบ้านนะครับบ่ได้ซื้อบ่ได้หาหยังเมนูนี้บ่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับปลาเราก็ซื้อมาห้าสิบบาทใส่ดอกแคแล้วก็ตำนะครับตำพอประมาณนะครับตำไปจักสองสามนาทีนะครับบ่ต้องให้ดอกแคเราแหละแหลกแห้งนะครับให้ให้เขาเข้าอยู่กับเนื้อปลานะครับจากนั้นเรามาเริ่มปรุงกันเลยนะครับยั่วๆไปพอประมาณเราก็เริ่มปรุงกันน้ำปลานะครับ
แซ่บเนาะปลาแดกก็มีแต่ปลาแดกของเพิ่น
ผงชูรสนิดหน่อยนะครับอย่าใส่หลายนะครับผงชูรสเกลือน้ำปลาร้านิดหน่อยนะครับ
ส่วน
แล้วก็ยั่วให้เครื่องปรุงเข้ากันดีนะครับแล้วก็เอาใบตองไปค้างไฟนะครับให้เขาเกิดเหี่ยวนิดหน่อยเพื่อเขาจะฉีกเพื่อเพื่อเวลาเขาไปห่อบ่ให้ใบตองขาดนะเริ่มฉีกนะครับฉีกแล้วเขาก็สิมาห่อห่อนะครับใส่ส้มใส่มะขามเปียกนะครับแล้วก็ผักอีตูหรือว่าใบแมงลักนะครับห่อห่อไปจนแล้วก็ใส่ไอ้ไม้จิ้มฟันขัดนะครับเราจะเฮ็ดเป็นห่อเป็นห่อนะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆจนปลาเราสิหมดนะครับใบแมงลักใส่พริกสดนำนะครับถ้ามักพริกสดใส่ส้มเราบ่มีมะขามเปียกมะขามสดก็ได้นะครับหรือใบมะขามอ่อนก็ได้นะครับห่อสุดท้ายแล้วนะครับจากนั้นเราจังสิเอาไปนึ่งนะครับใบแมงลักกับมะขามเปียกนะครับ เราบ่ได้เอาส่วนหัวมันนะครับส่วนหัวเรากับไส้มันเราสิเอาไปหมกอีกทีหลังนะครับเดี๋ยวเฮ็ดคลิปให้เบิ่งทีหลังนะครับ จากนั้นเราเอา หนึ่งตอนนี้เราใส่หวดหนึ่งเตาแก๊สไฟปานกลางขนาดปานกลางเราใส่ใบตองปกข้างบนนะครับ ผ่านไปสี่สิบห้านาทีนะครับ เริ่มสุกนะครับ มาแกะ ชิมกันเลยนะครับ เพราะว่าปลาเขากลางหลายเราต้องสับให้ละเอียดนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกับช่องโก้อิสาน Channel แซ่บนะครับ เรามาเริ่มชิมกันเลยนะครับ สวยงามนะครับ ห่อหมกปลานะครับ